ตอนนี้ผมมาถ่ายตรงตู้ บนตู้คอนเทนเนอร์ ตอนนี้ขบวนเจ็ดหนึ่งจะเข้าสถานีชุมทางถนนจิระ แต่ผมไม่รู้ อ้าว อ้าว <laughs> ตอนแรกจะบอกว่าคือ ไม้กั้นฝั่งเนี้ย เมื่อก่อนที่ผมจะกดถ่ายอ่ะ อยู่ดีๆมันก็เปิด แล้วก็เปิดไฟท่าอนุญาต แล้วอยู่ดีๆก็เอาไม้กั้นขึ้น แล้วก็ ไฟก็ปิดไฟวาบห้าดวง ไม่รู้นะครับว่าขบวนเจ็ดหนึ่งจะเข้าสถานีไหม เพราะว่า สถานีแทบไม่มีคนเลย ผมมองดูแล้วแทบไม่มีคนเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายกล้องก่อน เดี๋ยวเขาจะลงคอนเทนเนอร์ต่อ เป่า เป่านกหวีดมาแล้วครับ อ้าว มันก็ยังมีคนอยู่
ระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยค่ะอีกสักครู่ขบวนรถด่วนดีสตางค์ขบวนที่เจ็ดหนึ่งจะเข้ามาจอดเทียบที่บริเวณชานชาลาที่สามมีตัวใช้ในการโดยสารชมขบวนรถตอนนี้ค่ะไปรอรถที่บริเวณลานที่สามค่ะขอบคุณค่ะ
มาครับ รถเครนมันบัง ขอขยับกล้องก่อน
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางถนนจิระผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของ
เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนรถไฟออก
ขณะนี้ทางสถานีช่วยจากการปล่อยขบวนรถด่วนขบวนที่เจ็ดหนึ่งออกจากสถานีชุมทางถนนจิระเพื่อรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
อ้าว ไม้กั้นไม่ลงอ่ะ
เป็นสถานีต่อไปตามลำดับขอความกรุณาผู้โดยสารกรุณางดสูบบุหรี่บนขบวนรถและบริเวณอาคารสถานี
อ๋อลงละ <laughs> ลงไม่ทัน ประกาศเสร็จแล้วเพิ่งลง